สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่สำนักวิทยาบริการ มาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ชั้นหนึ่งกันเลยนะคะ
วันนี้นักศึกษาปีหนึ่งอย่างเรา จะมาเปิดบัตรสมาชิกห้องสมุดกันนะคะ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้น
มันเปิดสมาชิก
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นการยืมหนังสืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือตู้บริการยืมหนังสือได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยไม่ต้องผ่านเคาน์เตอร์
วิธีการยืมหนังสือออนไลน์ผ่านทางแอปวลัยไลบรารีนะคะ ขั้นตอนที่ 1 จะต้องล็อกอินด้วยรหัสนักศึกษา แล้วขั้นตอนที่ 2 กดไปที่เครื่องมือ Self Circulation ขั้นตอนที่ 3 กดรูป QR Code เพื่อสแกนบาร์โค้ดที่หน้าหนังสือ ขั้นตอนที่ 4 กด Check Out เพื่อยืนยันการยืมหนังสือ จะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
นอกจากนี้ทางสำนักวิทยบริการยังมีบริการจองห้องออนไลน์ Discussion Room เพื่อใช้ในการประชุมต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีบริการปริ้นงาน โดยสามารถมาใช้คอมของสำนักวิทยบริการได้เลยค่ะ
หน้านี้คือ Smart Table นะคะ สามารถทำงานและสันทนาการกับเพื่อนๆได้ค่ะ
ด้านนี้นะคะก็คือราชมงคลมินิเธียเตอร์ค่ะ ใช้สำหรับการประชุมหรือว่าการดูหนังสำหรับคนหมู่มากค่ะ โดยเรานะคะสามารถเลือกหนังที่ต้องการดูได้เองเลยค่ะ เรานะคะจะทำการจองได้ที่ เคาน์เตอร์ชั้น 2 ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับชั้น2นะคะ ให้บริการพวก Language Center ให้บริการถ่ายเอกสาร ร้านถ่ายเอกสาร บริการหนังสือเฉพาะทาง นวนิยาย หนังสือเรื่องสั้น หนังสือเยาวชน แล้วก็วารสารทั่วไปกับหนังสือพิมพ์ทั่วไปค่ะปัจจุบัน
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ชั้น 3 นะคะ ก็จะมีบริการหนังสือหมวด Q ถึง Z ค่ะ แล้วก็เป็นบริการสืบค้นฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วก็มุมหนังสือพยาบาล Discussion Room แล้วก็ Research Room ค่ะ แล้วก็ห้องทำงานอาจารย์ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้น 4 นะคะ ชั้น 4 ก็จะมีบริการให้หนังสือหมวด A ถึง L นะคะ แล้วก็มีบริการวิทยานิพนธ์โครงงานต่างๆนะคะ แล้วก็มีหนังสือหายาก มีบริการช่วยตอบคำถามช่วยค้นคว้านะคะ ด้านในก็จะมีที่นั่งให้อ่านหนังสือ มีหนังสือหลากหลายนะคะ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ให้ค้นคว้าข้อมูลค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สำนักวิทยาบริการชั้น 5 ค่ะ ห้องแรกนะคะคือห้องสติหรือสันติค่ะ เป็นห้องที่นักเรียนนักศึกษาหรือครูอาจารย์สามารถใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ ห้องถัดมานะคะคือห้องประชุมเมทาวีค่ะ สามารถรองรับผู้คนได้ถึง 120 ที่นั่งค่ะ อีกด้านนึงนะคะเป็นห้อง Discussion ค่ะ ไว้สามารถให้นักเรียนนักศึกษามาคุยงานประชุม และสุดท้ายนะคะคือฝ่ายผลิตสื่อการศึกษาค่ะ ก็จะมีห้องสตูดิโอไว้สามารถให้นักศึกษามาใช้ได้นะคะ